ลาบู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 มาแล้วลาบูบู มาช้าแต่มานะครับ อ่าไอ้น้องสตาร์แกะเลย
แกะอันไหนอ่ะ
อ่ะของอันนี้หนูแกะนี่ก่อน
นั่นสุ่มตาตาสุ่ม
โอเค อ่ะเอาเลย
อันไหนดีเอาอันนี้
โอเค แกะคนละกล่อง มีมีรอยฉีกค่ะโอเค
อ้าว
เอาเลย ว้าวจะได้ secret ไหมเนี่ยจะได้ตัวอะไร
แต่มันจะบอกหนู หนูอยากได้สองตัวนี้
ไหนตัวไหนตัวไหน
อย่างนี้
น้องลิจี โอเค
<laughs> กับน้องสีฟ้า
น้องสีฟ้าชื่อว่าน้องโคโคนัท
โคโค่น่ะ
มาแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู ไม่รู้เห็นแล้ว
แต่ตาก็เห็นแล้วเหมือนกัน
อ้าว <laughs> อาชีกเลย
ตาอะไรตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวนี้
<laughs> ฉีกออก ฉีกเลย ดึงมาเลยว้าได้น้อง
อะไรไม่รู้อ่ะ
ซีแซมเหรอตัวเนี้ยสีเทา
ซีแซม
อืมซีแซม
ซีแซม
นี่น้องสีเทา อ่ะต่อไปตามไม่ถูแล้ว
เย็น
รอมานานขอบคุณคุณลุงด้วยค่ะขอบคุณคุณลุงด้วย
ลุงคิงซื้อให้
ลุงคิงซื้อให้ทูชีก่อน
นี่แกะ โอ้ย แม่ทูบอกแม่ทูอย่าลืมบอกก่อนว่าอยากอยากได้อะไร
ฮึ อ่ะไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด ไม่ถูอยากได้ secret สีน้ำตาล
เฮ้ยเริ่มจากตรงนี้ ไม่ดูจะได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งดู
ไม่เดี๋ยวซันต้าจะ
เดี๋ยวก่อนไม่ขอลุ้นพร้อมกัน เฮ้ยตัวมันเล็กๆนะตัวมันเล็กๆ
เอาก็ตัวมันเล็กทุกตัวเลย
อ่าได้ตัวสีน้ำตาลแต่ไม่ใช่
เฮ้ย
secret ตัวนี้ชื่อว่าน้อง ทอฟฟี่
แล้วของหนู
ไอ้น้องทอฟฟี่
แล้วของหนู
กับน้องทีแซม
อืมแล้วของหนูอยู่ไหนอ่ะ
ของแท้ไหมของแท้ไหม
ของหนู
ไหนเอาการ์ดมาดูน้องเอาการ์ดมาดูเออโอเค
อืมนี่ไง น้องเทา ทำไมเราได้สีมนมน่
นี
ได้สีมนมนอ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายเย่เราไปหาชุดให้น้องกัน
ใช่